สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะมาชวนทำเมนูวุ้นน้ำแดงสาคูนมชมพู เมนูคลายร้อนอร่อยๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมแช่ผงวุ้นกันไว้ก่อนเลยนะคะ ใช้ผงวุ้นทั้งหมด 10 กรัม แช่ในน้ำเปล่าจำนวน 1,000 ml ค่ะ ก็วางพักไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ เวลานำไปต้มวุ้นของเราจะได้ละลายได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่คืนตัวค่ะ ระหว่างรอเราก็จะมาทำตัวนมสดกันต่อเลยนะคะ ต้มน้ำจำนวน 800 ml ให้เดือด ได้แล้วก็ใส่หัวนมผงลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหัวนมผงตราดรีมมี่จำนวน 300 กรัม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 กรัม ก็คนให้นมผงแล้วก็น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สรอให้เย็นได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาตัวหัวนมผงดรีมมี่ไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นนมสดผสมกับนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานแทนก็ได้ค่ะ ส่วนตัวชอบนมยี่ห้อนี้เพราะว่าเขามีกลิ่นหอมไม่เหม็นคาวนะคะ ที่สำคัญก็แค่ต้มแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปก็อร่อยแล้วค่ะ ยังไงก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองหามาทานกันดูนะคะ เสร็จแล้วก็มาต้มวุ้นกันต่อเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ต้มไปเรื่อยๆจนผงวุ้นของเราละลายดีค่ะ สำหรับวิธีสังเกตว่าวุ้นของเราละลายดีแล้วหรือยังนะคะ ให้สังเกตที่ตัวทัพพีค่ะ ถ้าไม่มีเม็ดๆติดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ
ก็ใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยลงไปจำนวน 200 ml
คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ก็นำมาเทใส่ถาดขนาด 8x8x2 นิ้วจะได้ทั้งหมด 2 ถาดนะคะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ ระหว่างรอเราก็มาต้มเม็ดสาคูกันเลยค่ะ ต้มน้ำจำนวน 1,200 ml ให้เดือด ใส่เม็ดสาคูลงไป 100 กรัม จากนี้ก็ต้มต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา 10 นาที เมื่อครบเวลาแล้วสังเกตว่าเม็ดสาคูของเราก็จะมีความสุกใสเป็นตากบบ้างแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝาบ่มสาคูไว้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อวุ้นของเราเซ็ตตัวดีแล้วก็นำมาตัดได้เลยค่ะ กรีดให้เป็นเส้นตารางขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ชิ้นที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วก็จะดูน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราไปดูตัวสาคูที่เราบ่มไว้กันนะคะ นี่ค่ะ ตัวเม็ดสาคูของเราที่ได้เขาก็จะสุกทั่วทั้งเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่บวมน้ำขึ้นไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็คนให้เขาแยกตัวออกจากกัน แล้วก็นำไปกรองเอาน้ำออกค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดไปรวมกับนมที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนมที่เราพักไว้จนเย็นสนิทแล้วค่ะ ก็ใส่ตัวสาคูที่เราสะเด็ดน้ำไว้แล้วลงไป ตามด้วยวุ้นน้ำแดง ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันสักหนึ่งรอบนะคะ จากนี้เราก็จะเพิ่มความหอมให้กับตัวนมสดของเราโดยการใส่ตัวน้ำแดงลงไปค่ะ ก็ใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยจำนวน 100 ml คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ทั้งหอมทั้งน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาบรรจุใส่แก้วนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นพร้อมทานได้เลยค่ะ สำหรับแก้วที่ใช้วันนี้เราก็ใช้เป็นแก้วเต้าฮวยไซส์ 6 ออนซ์นะคะ ขนมของเรา 1 สูตรก็จะได้ทั้งหมด 17 ถ้วยค่ะ โดยต้นทุนขนมของเรา 1 ถ้วยจะอยู่ที่ 7 บาท 9 สตางค์นะคะ สำหรับราคาขายที่แนะนำก็ควรจะขายถ้วยละไม่ต่ำกว่า 20 บาทค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองไปคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยนะคะ นี่ค่ะเมนูวุ้นสาคูนมชมพูของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก่อนเสิร์ฟก็แนะนำให้แช่ตู้เย็นไว้ก่อนสัก 2 ชั่วโมงค่ะ เวลาทานจะได้เย็นชื่นใจนะคะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้แนะนำให้ทำติดตู้เย็นไว้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน 5-7 วันนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ ท้ายนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ